สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องลีลาท่าเทพ วันนี้จะมาเมาท์มอย เรื่องของพี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์กันครับ การแข่งขันฟุตบอลนัดก่อนศึกฟุตบอลเจลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะเริ่มโดยทีมแชมป์เก่าเจลีกอย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่ ต้องลงดวลกับอุระวะเรด แชมป์ถ้วยจักรพรรดิในรายการฟูจิฟิล์มซูเปอร์คัพ สองพันยี่สิบสอง ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสยามสปอร์ตถ่ายทอดสดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ ข่าวล่าสุดหลังการซ้อมครั้งสุดท้ายของฟรอนตาเล่จบลง โทรุ โอนิกิได้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นว่า พร้อมที่จะลงสนามในวันเสาร์นี้ โดยเฉพาะการส่งชนาธิป สรงกระสินธ์ลงเล่น นัดแรกยังอยู่ที่เทคนิคการเล่นนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับแผนการเล่นนะครับ ผมคงตอบไม่ได้ แต่ที่เราต้องการคือ ความไหลลื่นตามรูปแบบ การเล่นของทีมนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่านักเตะตอบรับหรือเข้าใจวิธีการเล่นในช่วงเวลาที่ส่งลงไปในสนามเพียงใดนะครับ ผมคงต้องบอกเลยว่าชนาธิปคือผู้เล่นชั้นยอด คงไม่มีใครสงสัยเรื่องฝีเท้าของเขา ส่วนตัวผมหวังว่าเขาจะเข้ากับรูปแบบการเล่น ของคาวาซากิฟรอนตาเล่ได้อย่างรวดเร็วนะครับ มั่นใจได้ว่าเขาจะสร้างสรรค์เกมชั้นยอดอย่างที่เคยทำมาแล้วนะครับ พีเจชนาธิป สรงกระสินธ์ครับ เป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับทีมทั้งเพื่อนและพี่รวมถึงน้องๆในทีมนะครับ เขามาเพื่อช่วยให้สโมสรยกระดับการเล่นขึ้นไปอีกขั้นนะครับ ยอดกุนซือดีกรีแชมป์เจลีกกล่าวนะครับ นอกจากนี้นะครับ แฟนคลับของคาวาซากิฟรอนตาเล่ยังมีการทำป้ายเชียร์ที่มีรูปภาพของพี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับ ติดอยู่เพื่อเตรียม นำเข้าสนามไปเชียร์ในเกมนี้อีกด้วยครับ คงต้องบอกเลยว่าครับ แฟนคลับของคาวาซากิฟรอนตาเล่นี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ข่าวพี่เจชนาธิปนะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของเราจนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ขอบคุณครับ